แล้ว
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเอาอาปาลุงสุหมองสุบอนสุขุสุคนเด้อ
คือกันนั่นแหละเห็นหมู
ภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ่อกับซ่องสะนี่ป่าบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเอ้ยเมื่อนี้เฮาก็สิเข้าสวน โฮดพักซอยแม่ใหญ่จื้นพี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่จื้นเพิ่นสิโฮดต้นบักพีก ต้นข่าต้นบักหุ่งเนาะที่ว่าเพิ่นปลูกไว้พี่น้องเอ้ยจากงามจากขี้ลายสำใดมาเบิ่งมาชมนำกันเด้อ ผู้ชม ฮะยังก็แม่
กาเขาออกเลย
ผักกาดอยากได้ก็มาลกเอาแม่ยาย
จะไปกินกับหยัง มีแนวกิน
อันนี้สิเป็นป้า
มีแนวกินก็บ่ได้แซ่บ
ป้าที่ว่า เพิ่นตามหาป้าอีกคนหนึ่งอะไรพี่
เนาะ บ่ได้แซ่บคือ
อืมสบายด
น้องเอ้ย
ยามแบบนะป้า
ีพี่น้อง
เพิ่นตามหาป้าสื่ออัน
ป้า บ่ได้แซ่บคือเฮาว่า
ซื้อม่านบ่แม่
มันมัน
ยาม
บ่
มัน
ซื้อหมัน บ่
คือมัน
ซื้อหมัน
เห็นแล้ว
ป้าเพิ่นซื้อหมัน เพิ่นอยู่อำเภออำเภอวารินบ่ยาย
เอ่ออืม วาลินแล้ว
เพิ่นอยู่อำเภอวารินจังหวัดอุบลราชธานีเพิ่นว่าเพิ่นซื้อหมัน เพิ่นบ่ได้ติดต่อติดต่อ
ลูกเพิ่นเด้ชื่อหยัง
เพิ่นบ่
ลูกเพิ่นก็ชื่อป๊อบกี้ชื่อเก่า
ซื้อป๊อบกี้ซื้อเกาลูกชายลูกลูกสาวบ่ลูกสาวหรือลูกชายยาย
ชื่อน้องยุ้ย
ลูกชายเบิดสอง
ซื้อป๊อบกี้ซื้อเกา และก็เพิ่นบ่ได้ติดต่อมาจากปีละยาย
ปีหนึ่งปีปลายเลยเด้ตายจากยัง
เพิ่นบ่ได้ติดต่อเพิ่นบ่ได้ติดต่อนอเนื่องมาบ่ได้ติดต่อหาญาตินี่ปีปลายแล้ว
เมื่อตำหุง
บ่ฮู้ว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่หรือว่าแนวใดเนาะ
ตำหุงกับนี่
เก็บเอา น่ะน่ะน่ะ
แต่ว่าก็สิ
พอเลย
ก็เป็นป้าเฮาคือกันพี่น้อง
เอาอีกแน่หน่อยหนึ่งน่ะน่ะน่ะ
ที่ว่าอันหายไปบ่ได้ติดต่อกลับบ้านกลับเมืองน่ะประมาณปีปลายเนาะ
นะเบิ่งเลยตัวนั้นมันเป็นมัน
เพิ่นชื่อหมัน อยู่อำเภอวารินจังหวัดอุบลราชธานี ไผอยู่ใกล้ก็ไผหรือว่าไผฮู้จักเนาะก็ติดต่อมาได้เด้อ
เพิ่นสิอยู่ เพิ่นสิอยู่คุมอัน รีสอร์ทเฉลิมพล
เพิ่นสิอยู่คุ้มบ่ยาย
อยู่คุมรีสอร์ทเฉลิมพล
คุ้ม สีสอด
รีสอร์ทรีสอร์ท
รีสอร์ทเฉลิมพลพี่น้องเอ้ยบ่อนเพิ่นอยู่นะ
เออบ่ได้ใกล้กันดอกเลี้ยวเห็นกันอยู่
คุ้มนั่น อืมใกล้กันบ่ยาย
เลี้ยวเห็นกันอยู่
ใกล้กัน
โอ้ใกล้กัน
เป็นงานเป็นหยังในรีสอร์ทเพิ่นก็สิเข้าไป แตะเก่าอะเพิ่นสิเข้าไปเฮ็ดงาน
อื
เป็นแม่ครัว
ม โอ้เพิ่นสิเข้าไปเฮ็ดเป็นแม่ครัว
เป็นแม่ครัวให้เฉลิมพลแล้วก็
อืม
เป็นงานแบบ
จ้าง
รีสอร์ทเฉลิม
ไป
เป็น
บ่ได้ไป
พล
งาน
ซุมื้อดอก
อันบอนเพิ่นคุ้มเพิ่นอยู่ว่าซั่นคุ้มเพิ่นอยู่
จักเราบ่จื้อยัง
รีสอร์ทเฉลิมพลเด้
บ่จื้อหม้องเพิ่นอยู่นะบ่จื้อ
อ
จักแม่นอิหยังบ่จื้อคุมเพิ่นอยู่นะ
แล้ว คันรู้จักคนเว้าแต่เฮิงแล้ว
เพิ่นบ่ได้ติดต่อมาบ้านนี่ปีปลายแล้วเนาะญาติก็อยากฮู้ข่าวฮู้ข่าวอยากรู้จัก
จัก
ถามข่าวถามข่าวเนาะไผแบบว่าฮู้จักหรือว่าใดๆก็ติดต่อมาทางน้องนัดหรือว่าสนีก็ได้เด้อ หรือว่ายายเบิ่งเองก็ได้ ก็ติดต่อมาได้เนาะ
เออคันเบิ่งเองนะให้ติดต่อมาได้เด้อ
ยายจืดแล้วก็ยังกินฮอดคือเก่าคือเทิง
เบิ่งดอกมัน นางยุ่ยมันก็โอ้ยเขาบ่เบิ่งดอกเฮ้ยอันนี้นะ
อืม
เขาเบิ่งแต่อย่างอื่น
อืม
เขาบ่ได้ลิ้นนี่ดอกยูทูบคือเฮา
ก็ไปหาขายสิ่งขายของขาย
อาชีพขายของเวียกเขาธุระเขา
แม่น
อยู่นาวรินทร์น่ะจักเบิดประมาณน่ะ
อืมเพิ่น
เมืองอุบลก็คุ้มตลาดมันจักเบิด
เพิ่นซื้อหมัน
เมืองอุบลน่ะก็ได้
แม่นเพิ่นซื้อหมัน ป้าหมัน
อ๋อ เฮาน่ะลบออกหญ้านะ
อยู่อำเภอวาริน จังหวัดอุบลราชธานี
เพิ่นบ่ลบออก เสือมาเนี่ย
นี่ลูก
บ่อนเพิ่นอยู่กับคุ้มรีสอร์ท
ลูกก็เป็นหยัง
เฉลิมพลบ่ยาย
บ่ได้ยากมันน่ะป้า
ยายรีสอร์ทเฉลิมพลบ่
โดยที่ถอดเฉลิมพลโตในเนาะเฮ้ยเนาะ โตในเนาะ
บ่อนเพิ่นอยู่คุ้มใกล้กัน
มันมีซองอันนี้สอดได้เฉลิมพลน่ะ
รีสอร์ทเฉลิมพลเด้อท่านผู้ชม อุบลราชธานีพอแหละ อยู่ฝั่งไทยเนาะบ่ได้ติดต่อนอนเรื่องมาหาญาติหาอันญาตินี่ก็ประมาณปีปลายแล้ว
ค่ะเอองามโพดเขา
ญาติก็อยากฮู้ข่าวฮู้ข่าวกินฮอดคิดถึง
เนาะ ก่อนเอาตัวเอาขี้กล้วยมาถมแล้วเอาดินกบอะทำคือละ คือเขาอินทมาน่ะโลด
มึงแน่แหงล่ะ
นี่อันนี้ตัวบ่เอาฝุ่นมาใส่
โอ้ไผสิจักเคย
ยายจืนต้นมะเขือ
เอาดินกบนี่นอเพิ่นก็ขยายขยายออกมา
อืม
ที่เหมือนเขามามันขายปีปีละ ขายนอกขา
ต้นมักมี่นำ
พอได้กินของเขาเขาบ่ได้ขาย
บ่ได้ฮอดแนวพักแนวหยาป่าเอ้ย
มันบ่หื้นบ่คืนแล้วบ่
พักอันนั้น พักกาด
พักอากาศนะ
อีแม่ก็
พักกาดได้
แม่เจ้าปลูกหมากอันหมากพร้าวก็ซึ่งไผ่คักแท้ ขึ้นไปหากระต้งไผ่นะ ให้มันปลูกยับเข่าก็โอเคเลย
มันเป็นหยังก็มักผิกจังว่ากูด
จ้าแต่มันเป็นยังอย่างกูดใหญ่เลยต้นหมากพริกก็กูดเบิดเลย
มันก็สิสูงเทิงฮอดเทิงแค่บ่ร้อย
ว้ายกระสูงเลยเนาะยายเนาะ
เออ
เขาว่าบักข้าวเตี้ย
โอ้ยพร้าวเตี้ยกระสูงได้เอาเห็นน่ะ สามต้นงิ้วพอแล้วหานะยายนะต้นงิ้วที่น่ะผู้พังเบื้องน่ะ
เออ
อย่ามัน
สูงหรือเตี้ยก็ประมาณสามนั่น คะแนนมันเป็นนะกว่าเนาะยาย
เป็นสัตว์แล้วกันบรบัดมันได้
ตัวน่ะมันคือแดงไผ่สะมันแดงเป็นไผ่
ตอนนั้นเอาไปได้ตายกับผิดนะแม่ก็บ่ได้ว่าใส่ใจปานใด
มันมันใกล้เทศบ่นะ
อืม
หัวนี่ติ
มาเอาหน่อยแล้ว
เดี๋ยวมาห่มปวดหัวนี่เป็นเดือนเลยเนี่ย
อืม เฮาก็เอานี่แหละไปห่มยาย
ปวดหัวนะ
เอาโลดเอาโลด
แม่อันนี้เพิ่นมักซุ่มอันนี้ละ
เพิ่นมักคันเพิ่นมักหมากอะไรได้พี่น้องนี่น่ะ มาโฮดสวนก็ถือหมากมาตั้งไว้ใหญ่จืด โพดโพ สวนผักมีใหญ่จืดงามงามท่านผู้ชม ผักกาดก็งาม
เอาโลดป้าเอาโลดหักเอาหักเอาโลด
มะเขือ แม่มะเขือเป็นหมากอยู่วะนี่
เป็น
เก็บไปเนียน
ว่านก็เก็บไปอันบอนบุญนี่เลย
โอ้เมื่อวานทำไมเพิ่นเก็บไปบ่อนบุญวะซั่น หญ้าขึ้นเบิดเลยเนาะยายเนาะ
อุ้ย
ยายต้นมะฮุ่งจะคือเป็นขาดขานั่นนั่น นั่นน่ะขาดปลายป่ะน่ะ
ขาดไปอยู่ไส
ฮะน่ะน่ะ
โอ้ยคุย
ป้าได้จังเทิงอยู่ในพี่
ป้าเอ้ย
เอ็งว่าตัวตอนมันโมเมนติ
ที่ต้นหัวมันยางคุยคุยดอนนั่น
ว้าจะมาจะคอยาวเถอะ
คุยดอนปลาเพ่งหั่นน่ะ
เออ
ป้าคอยาวอีหลี
จักเจ้าสิให้ขอหวานเมื่อใด
อยู่กลางสวน
พวกบะฮุงบะอันพวกกล้วยเท่าไหร่อยู่ในในเบิด
เจ้าก็ว่ามันหนาที่มันจองเขามาได้เจ้าก็ว่าเรือเสือนะป้า
เออแม่เลือดเสือ
เรือเสือได้ เขาก็จะมาหงึดเขาก็มาสังเกตเพิ่น นั่นอันขาต้นแล้วมันก็ยืดนั่นเด้มันแค่แค่เงามันก็แห้งเห็นบอก ขาลำนั่นน่ะยืดยืดเข้ามาเบิด
เออ
มันก็ยืดเข้ามานี่นะนี่ เพิ่นก็ยืดเข้ามากัดได้นะมันก็ได้ง่าย
กบกล้วยเนี่ยทำนี่ก็ไปหุงถึงเบิดอ่ะ
ง่าย
อื
น่ะเพิ่นยืดเข้ามากัดแล้วเพิ่นก็กัดงามหุงขาเบื้องแล้วเพิ่นก็กัด
ม
กัดแล้วเพิ่นก็มากัด เฮ็ดจังได
ต้นอันนี้นะต้นกล้วยแล้วน่ะ
มันมายืนจากกะอันมันป้อนเข้ามานี่มันป้อนเข้ามานี่นะนี่มันก็มาล่า
โอ
มันก็มาล่าปูดไปปูดไป
้
รีดนะกระยาวก็
เออ
โอ
เอา
แล้วมันก็ไปดึงอัน
้
ยอดมะม่วงแล้วเจหันอีก
ป้าอย่าม่วงน่ะเป็นเดือนมันก็บ่ขึ้น
กบดินใส่โลด ขาน้อยบ่ตัวนั้นน่ะ
แม่น
ขาน้อยนั่นแหละ
ง่ายเอ้ยเฮาก็บ่ฮู้อีนุชเอามาให้เฮาปลูก
ขาน้อยตัวนั้นตัวนี้ขาใหญ่ที่เงินเขามา
ขึ้นคือเฮาเฮาอีทำมา
เออขาใหญ่
ขาน้อยอะนะ
ขาน้อยผู้ได้แสบเฮา หอม
มันหอม
ตัวนั้นเฮาก็ว่าขาเนาะ
ขาใหญ่ตัวนั้น
ขาใหญ่บ่
เป่งน้ำแต่จะให้มันแห้งอยู่พักเติมมันจะงาม ของเราอยู่ในห้างของเรา
อืม
ขนาดเหนียวก็แห้งงาม
อืมจังสั่นบ่ยาย
โอ้ยเหนียวใส่ห้างเหนียวใส่กระโปรงแล้วลงมา
อืม ได้ผลเนาะยายเนาะ
มาเกลือหน่อยบ่นี่
จักมาเกลือยังง่ายเอ้ย เอาโลดจังได๋ก็ได้ ไปแม่ก็ได้แน่มักเล่นใหญ่ไว้นะ
บ้านมันอยากกูด
ที่หาหน่วย หากยังบ่ทันได้เก็บ
ต้นมะม่วงฮะกำลังเป็นดอกท่านผู้ชม
ยังติ่งหนึ่งมันก็เป็น ไปกินไปได้บาทเลยพังเนาะเอามาปลูก
แม่น
นี่นั่นโอ้ยอยู่ป่าเพิ่นแซ่บคือหยังนะวะ
เฮ้ยคือยัง
เพิ่นแซ่บเพิ่นแซ่บ
เอาน้ำ
แล่นไปหาแล้วน้อยเดียวด้ามต้นกะเอ้ยย่านแม่กิน
แซ่บ
อันนี้ก็ระบบขึ้นบ่เกิน ดูจีบนี่น้อง ไม่ดีเห็นแล้วจีบอยู่เรื่อยๆป้วนอยู่เรื่อยๆจังว่างาม
บ่ขึ้นบ่เกินซ้ำนั่น คิดแต่พี่กายนี่ แบบนี้
ต้น
คนก็มาใส่ได้ฮะ
ต้นอินทผลัมนะแม่
คนมาเสียหยาว่าอะไรจังหวะมันคือบ่ได้ใส่
ส่วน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 ของอันในเขาสี่บ่เนี่ย
แม่นะผักชี
ได้พักซี่ขอเราบ่ได้หอดแนวป้าเอ้ย
ได้อีกแล้วเอา
อืม
อยากไปเอา
ที่ได้แนวไปทางเมื่อแล้วมันตายลงตายลงคือ
อืม
คือคือหากมันหากนี่ บัดแรกคอยไปโลกแล้วมันบ่มีหากจักแม่นยังมากินทางลุ่มนะ
มันหมดแรงไผ่กินบ่ยาย
จักแม่นยัง
ปวกปวก
ปวกกิน
ปวกกิน
อ
งามงามหนึ่งโหลืตายลงตายลงเป็นไปช้างอันนี้ว่า
ม อืม ให้จืดพะโลกหญ้าไปนำพี่น้อง มีต้นบักมี่บักม่วง
เมื่อไรง่าย
เออ ร้อยไปเลี้ยงกล้วยนะพอ
เรียกขั้วอยู่ไส
ชวน
<laughs>
ไปนะพอ
ยายจืดนึกว่าไปฝั่งไทย
เพื่อนเนาะนะปุ๊
นี่ว่าไปเลี้ยงควายอยู่ทางไทยอีกแล้วสะดอก
หัวเขาหลังเขาเฮือนนี่อยู่
<laughs> เออ
ง่ายนะป้าสาย
เฮือนคุณแล้ว
เออ <laughs> อยู่เพื่อนเพิ่น
เพิ่นไปหายังว่านี่เนี่ยป้า
ต้น
หาเขียดน้ำกันกับเฮาดิ
โอ้ เขาบอกว่าอยากบอกให้เจ้าคุดกระปูมาให้อยู่ขอยลืมเมื่อวานนี่
โอ้ยตะคุดมากตัวเนาะดองเต็มกระปุกอยู่
โอ้ยฉันหูจักก็เอาสวานนี่เลย
อันนั้นป้าพี่น้องที่ว่ามาหานะมามากินนะ ยายจื้นค่ะ เจ้ากำลังงามงามเนาะยายเนาะ
โอ้ยสิไปหาผลมาใส่คือป้าว่า
อืมค่ะเจ้างามหรือยาย ตะกี้นั่นเวลาสิกินนั่นลงหน้าใต้ไปแล้วของเพิ่นไปปลูกไว้อยู่หน้าใต้ท่านผู้ชม แม่คิงเจ้าน่ะพ่อใหญ่จ้อยเอามากลายหนึ่ง อันยังก็เมื่อวานไพ่ใช่บ่ เอามาใส่หนาไก่เรา
นี่แม่น
เอามาปกลายเลยขี้เหม็นนะ ขี้เหม็นขึ้นบ่
เอามาตาหน้าบอก
แม่นเอามาแต่หน้าใต้พุ่นแหละ
เออเอามา เอามา
เพิ่นไปเห็นเพิ่นของดีเพิ่นว่า
ไปปลูกไว้ไปหาเห็นอีกเลย ไปเห็นระเบิด
ของดีเพิ่นใหญ่จ้อยว่าว่าแน่นี่แหละ เต็มโคกเลยโคกนะเพิ่นเอาขึ้นมาเต็มโคก
เอามาถึงเมื่อไหร่
เมื่อมึงกันก้อนพ่อ
อย่าและอยากมาใส่เบิดก็มาได้คำบอกแพง
เพิ่นว่าสิเอาไปปลูกน้ำพุ่นน่ะ
นะไปปลูกมันบ่ได้นะถ้าแม่บ่ปลูกนะ
<laughs> เพิ่นใหญ่จ้อยสิเอาไปปลูกน้ำพุ่นน่ะ
เขาว่าว่าจะไปปลูกนะ
หลานสาวตื่นนอนแล้วแซวๆอยู่ยาย
ได้ยังกินบาทนี่ลูก
ไปหาเห็ดอยู่เห็ดกินให้หลานกันเด้อท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์
สบายดีพี่น้อง
กดติดตามช่องชะนีป่าหน่อยเด้
สบายด
อ
ี
พบพอกันคลิปต่อไป
น้ำมะเขือไปต้มมาแม่แน่นี่
เครือมีบ่ยาย
จักสี่หาหน่วยนี่
โดย
แม่คือป้าเนียนกิน
โดย บ้านกะบ้านนอกท่านผู้ชม ตอนเช้าก็สิเงียบแบบนี้แหละ เงียบแบบเงียบสงัดเลย อืม เพราะว่าบ้านมันอยู่บ้านนอก มันจะเป็นควันอีหยังบ่แม่
ควนหมอควนไปสังนี่
ตื่นเช้ามามีแต่ควัน
แม่ก็ยังบ่ฮู้เป็นควนอยู่แนวนี้
แม่น มันมันควันแบบนี้ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมว่าควันอย่างนอ มิ่นมาบอกได้เลย นี่
ถ้าขี้ฝุ่นก็บ่แม่น